อิหม่ามชาฟีอีรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ย ซึ่งเป็นอิหม่ามเป็นผู้นำในมัซฮับที่เรายึดถืออยู่เนี่ย แกได้นาซีฮัตเอาไว้ แกได้เตือนเอาไว้ แกบอกว่าอิซาอารอดันกาลามา ถ้าหากคนคนนึงเนี่ย ต้องการจะพูด ใครก็ตามที่ต้องการจะพูดฟาอะลัยฮิอัยยุฟักกิรอกบละกะลามิให้ดังนั้นจำเป็นเนื้อเขาที่จะต้องคิดก่อนที่จะพูด วันนี้เนี่ยผมเองและก็เพื่อนๆทุกคนที่มามุซาการะกันเล่นกันเรื่องนี้เนี่ย ทุกครั้งที่เราจะพูด ให้เราอยู่ฟักกิร อ่านูฟักกิรให้เราเนี่ยคิดก่อนก่อนที่เราจะพูด เราชั่งแลว่าคำพูดเนี่ย อ่าอิหม่ามอิหม่ามชาฟีให้ให้เราชั่งแลก่อน แกบอกว่าฟาอินซะฮาระตินมัสลาฮะตูถ้าหากว่าถ้อยคำที่เราจะพูดนั้นมันมีมัสลาฮะมันมีประโยชน์ ตะกัลลามาก็ให้เขาพูดไปก็ให้เราพูด ว่าอินชักกาเลยถ้าหากว่ายังไม่มั่นใจว่าคำพูดที่เราจะพูดเนี่ยจะเปล่งออกมามันมีประโยชน์หรือไม่ ลัมยะตะกัลลัมก็อย่าพูด ฮัตตาตัซฮัร ฮัตตาตัซฮารจนกว่ามัสลาฮะนั้นประโยชน์นั้นมันจะปรากฏชัด โดยเหตุนี้เองเนี่ยผมเคยไป ไปเยี่ยมอุลามะ ไปเยี่ยมอุลามะท่านหนึ่งแกชื่อ กียอีก็คือกียอีนี่คือเป็นชื่อนำหน้าบ้านเราคือบาบอ มุสมุสตาฟาบิสรี แกเป็นอุลามะยิ่งที่อินโดนีเซียนะ บ้านแกเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับ เชคไมมุนซูเบรซึ่งแกเสียแล้วแต่ว่าคนเดียวผมไปหายังไม่เสียทีตอนนั้น ตอนนี้แกก็ไม่เสียที มุสตาฟาบิสรี แกได้ให้อามาน แกบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้อิสติฆฟารวันนี้อย่างน้อยคือร้อยครั้ง อัสตัฆฟิรุลลอฮ์นาซีมอัสตัฆฟิรุลลอฮ์นาซีม ทำยังไงก็ได้ให้วันนึงร้อยครั้ง แล้วก็แกได้ให้อามานหนึ่งซึ่งผมเองต้องบอกว่าทำยากลำบากมาก แต่ผมใจเพื่อนๆทุกคน แกบอกว่าทุกครั้งที่เราจะพูด ทุกครั้งที่เราจะกล่าว ทุกครั้งที่เราจะเล่นกับใครก็แล้วแต่ ให้เราศอลาวาตนำนา แล้วอินชาอัลลอฮ์คำพูดหลังจากนั้นเป็นคำพูดที่มีบารอกัต นี่เราสามารถทำได้ไหมล่ะ เวลาเราจะเล่นกับใครอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาซัยยิดนามุฮัมมัดมันคือบางไปดีนะ พอเรากินเล่นกับคนอื่นอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาซัยยิดนามุฮัมมัดแล้วก็เล่น ผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าหากว่าเราทำปันนี้ได้เนี่ย เราไม่กล้าที่จะพูดคำพูดที่ไม่ดีเราไม่กล้าที่จะพูดนินทาของคนอื่นนินทาคนอื่น ผมวันนี้ยังผมยังทำไม่ได้ที่ แกได้แกได้มอบให้นักเรียนไทยคือตอนนั้นเนี่ยไปประมาณยี่สิบกว่าคน ไปเยี่ยมแล้วก็แกให้อามานซองอย่างหนึ่งอิสติฆฟารวันละร้อยครั้งซองก็คือให้กล่าวศอลาวาตทุกครั้งที่จะพูด